วันนี้เราอยู่การรีวิว skin ใหม่ชางฉีที่เป็น collab ใหม่ skin ฟรีนะ ถ้าใครมีชิ้นส่วนเยอะก็จะฟรีแหละ แต่ถ้าใครไม่มีก็ซื้อสดได้ เป็น skin ที่เฝ้ารอคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าต้องมีสักวันหนึ่งที่พุ่มชางฉีนั้นจะเปลี่ยนเป็นดอกไม้สีเหลืองทอง แล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึงได้เวลาไปแจกจ่ายดอกไม้สีเหลืองทองกันแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Goldentermgame บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม RoV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Goldentermgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ดีใจมากที่ชางฉีมี skin ใหม่เพราะฉันก็เบื่อใส่ skin ครบรอบแล้ว อยู่คนเดียวเหรอใจหยอนนี่แน่ป๊อปแปะป๊อปแปะชางฉีเป็นตัวละครสิ้นคิดของฉันคือจะคิดอะไรไม่ออกก็กดชางฉีอะนะ แต่ฝั่งนู้นนายต้าไปกด offlane เหรอ ฉันไว้ใจ offlane อยู่ได้แหละ อ่ะล้อเล่นล้อเล่นช่วยอยู่แล้วแหละ เราไป support ที่ดรีหลีซินปรับใหม่ เดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกันแม่งโคตรเถื่อน หม้อนายต้าเนี่ยเห็นคนบอกว่านับเป็นป้อมนะ skill อะไรที่ใส่ป้อมได้ก็สามารถใส่หม้อได้ ulti ปู่มันใส่ป้อมได้มันก็เลยเข้าอะเนาะ ซึ่งถ้าเงื่อนไขในการตีหม้อมันเป็นแบบนี้ก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะเนี่ย เพื่อนเลือดน้อยมอบดอกไม้สีทองให้กับเพื่อน ก็แค่ดอกทานตะวันธรรมดาธรรมดาอย่าไปคิดเยอะ <laughs> และใครทำอะไรตรงนู้นเนาะ เลซิโอเหรอ โอ้ย โดดไปจิงโจ้เลยเพื่อน ตามไม่ทันจ้า ติดหินติดขื่อ ได้ไหม ฟิกมาช่วยเพื่อนแล้ว ฮิวยอนตาต่อนยอน คือโลไม่ได้อยู่กับยอนเลย น่าสงสารน่าสงสาร ไม่ได้แฮะ เสียดายจัง แล้วเลือดแต่ละคนน่ารักน่ารัก เรากลับบ้านกันเถอะนะ ไนต้าไปประกบหลี่ซินมาเป็นคู่รักมาปะเนี่ย ตอนโหลดเกมก็ไม่ได้ดู แต่คือยอนฝั่งนู้นเป็นผู้ประสบภัยสุดๆ คือโลไม่อยู่ประกบ carry ฝั่งนู้นเลซิโอ ฉันก็แบบว่าห้าวดองดอง เอ็กคาลิเบอร์ ลาชอด คำนวณไว้หมดแล้ว แต่ลีซินปรับใหม่มันเก่งมากเลยนะ โอทินาเชนโช อย่าอย่าอย่าทำร้ายเพื่อนฉัน บังไม่ทัน แต่เลือดเพื่อนเราเหมือนจะไม่ลดเลยแฮะ แต่ฉันเนี่ยลดหวบๆเลย ยังไง เหลือเราสองคน กับปู่หนึ่งคน ไปดีกว่า แล้ว mage ฉันแม่งไปแล้วฟิกใส่ตามฉบับพี่จีนเฮือโดนปู่เป่าไป และอะไรโดนหัวกูบ้างเนี่ย กลับแล้วเฮือเลี้ยวดิฟแบบดิจิตอล แล้วหลีซินแม่งดักตรงนี้ฟิกเกอร์โยกไปแล้วจ้ะ พี่แกเล่นสายชาร์จเหรอหวัดดีจ้ะนายต้า offlane บอกมึงทำเหี้ยอะไรกูไว้ต้นเกม หลีซินนี่มันปรับทั้งร่างแดงร่างทองเลยไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะส่งผลต่ออาจารย์ไบร์ทเราไหมย้อนจ๋าเราเจอกันอีกแล้วคือวิ่งใส่เลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรโดนหัวเต็มไปหมดไม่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  นายต้ามันเริ่มแผงฤทธิ์แล้วฉันกลับดีกว่าเดี๋ยวโดนหลีซินมันเทชนะเทนโชใส่ กลับไหมกลับไหมวะ เพื่อนเข้าแล้วก็เข้าตามใส่โล่ ฮิว แล้วแมงแว้นมาหากูแว้นมาหากูอย่าจุกแบบดิจิตอลเอามาเอาพิกซี่ไปได้ปะ แรมงับตูดมานี่เออนั่นแหละ แล้วยีน่าเราอยู่ตรงนั้นกำลังตีกับนายต้าฮิวให้เพื่อน และแรมเข้าไปชงเชงชงเชงชงเชงแล้วยังชงเชงต่อไปเรื่อยๆแต่ก็โดนยอนลูดและก็เอ็กคาลิเบอร์ปิดจบแบบสวยๆคำพูดมากมายความหมายลาดเขา อ้าวอะไรคือทำให้พี่นั้นมุดหน้ามาตรงนี้ฉันคิดว่ากลับไปแล้วโชคดีแล้วกันเจ้าที่เข้ามาแล้วนะ เลซิโอ 2-1 ยังไงนายต้าวางหม้อใส่เลซิโอ วาร์ปลงมาแต่ฉันมาช่วยระยะโล่น้ำแข็งไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรโอ้ยศัตรูรอบล่าจริงๆขงเบ้งทำอะไร ได้ขงเบ้งเฉย เอามังกรเหรออยากได้ dark มากกว่าแฮะแต่มังกรก็มังกร และมันเหมือนมีการไล่มาได้เวลาพระเอกออกโรง last shot ล้วนๆ ฉันลาไป6ตัวแล้ว สวัสดีจ้ะขงเบ้งมีคนหลงเหรอจ๊ะยิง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  carry เกิดฉันก็สุขใจ มันวางหม้อแล้วโอ้ยโดดีดง ว้าวกลับมาแล้วอะไรหิวสู้หิวสู้ ตัวละครที่แก้ทางนายต้าฉันคิดว่าเป็นตัวละครที่ฮิวแรงกว่าต้านะ จะว่าไปเกมนี้ฉันไม่ได้ตีหม้อมาเลยแฮะ พอเล่นจริงมันก็ลืมอะเนาะ แล้วตรงนี้ไม่รู้จะพากอะไรวะแม่งนัวชิบหาย เจ้าที่เขามาไล่แล้วกลับดีกว่าเขามาไล่แต่เจ้าที่โดนยก เหมือนหลี่ซินคนนี้จะยังไม่ช่ำเท่าไหร่เพราะว่าฉันไปเจอหลี่ซินช่ำมาแม่งน่ากลัวชิบหาย แล้วพี่เป็นอะไรทำไมพี่ชอบม้วนหน้ามาอย่างนี้แบบหน้าจูบไปเลย คือเข้าใจแหละว่าปรับใหม่ท่าลากอ่ะมันสามารถจะตีอัตโนมัติได้เลยแต่เขาไม่ได้เล่นแบบนี้ ยอนเกมนี้รับบทผู้ประสบภัยจริงๆเพราะ support แม่งไปทำอะไรตรงเลนกลางวะ น่าสงสารตุยสี่อีกคนนึงอยู่เลนกลางยีน่าไล่อยู่ จบได้ ได้เอ็มด้วยแฮะอีกสักเกมแล้วกัน ฝั่งนู้นโลมเป็นหยัวน่ารำคาญพอกันนี่แน่ จบได้ต้องรีบจบฝั่งนู้นมันน่ารำคาญมันมีซีเนียลตัวยื้อไฟด้วย แล้วทุกคนมาเลนกลางโดยไม่ได้นัดหมาย แล้ววีล่าก็โดนปูหนีบไป เอ็ด รอหน่อยสิทำไม carry นำหน้ามันจะเป็นแบบนี้ใจเย็นๆใจเย็นวางพุ่มแล้วก็เอ็กคาลิเบอร์ยก2สยองขวัญฉันเนี่ยนะสยองช็อตไบโอเมื่อกี้น่ากลัวมาก ลิงอยู่นั้นแล้วก็ฟิกเอ็กคาริไม่โดนแม่งเอ้ย โอ้เชียฝั่งนู้นซีเนียลลงไม่น่าจะรอด แล้วไป1ไป2ไป3ถ้าเราใส่ damage แล้วไม่ตุยฝั่งนู้นก็มีซีเนียลลงเรื่อยๆอันตรายชิบหายนะจะหยวนฮิวอีก แต่ว่าหยวนไม่น่าจะเป็นกังวลมากณตอนนี้นะ ต้องประคับประคอง carry ให้เล่นได้อะ อย่าโดนย้อนลูดนะฉันไม่รู้ว่าระหว่างไวโอกับฉันเนี่ยใครจะโดนย้อนลูด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมา3ฝากลูกเมียข้าด้วยไม่น่ารอดว่ะเหลี่ยมไม่ดี ฉันดักอยู่ตรงนี้เอ็กคาลิเบอร์ยก2แล้วกูก็วิ่งมาตรงนี้ และฉันก็ ชะแวบชะแวบ มันเป็นแผนหลอกล่อศัตรูให้มาหาเพื่อนเราและวีล่ามึงทำอะไร carry กูฮะ คนเดียวที่ทำร้าย carry ได้ก็มีแค่ตัวฉันเท่านั้นคือการปล่อยแม่งตุย carry คนนี้ชอบล้ำหน้าและนั่นแหละผลของการล้ำหน้าเอ็กคาลิเบอร์ใครมันกดยอมแพ้วะมันบังจอไม่ใช่อะไร และฉันเลี้ยวไปไหนวะนั่นปุ่มยอมแพ้มาทีนี่คือเสีย mood หมดโอ้โอไม่ ฉันกดเกาะแข็งไม่ได้ เพราะมันมีปุ่มโอเคของแม่งอะไรเต็มไปหมดคือมันจะกดไอ้ตรงนั้นก่อนแล้วค่อยกดเกาะแข็งซึ่งบางครั้งมันเสียจังหวะ โอ้โหอาหารอือหือขนาดแข็งแล้วก็ยังไม่รอด อย่าลำตัดลำเตอร์อยู่2คนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเกาะน้ำแข็งงวดนี้เมื่อกี้ลิงมันกันซีซีพอดีใช่ไหมสีเนียวลงอีกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแต่ อ้าวเหมือนจะส่งผลดีแฮะ สวัสดีซีเนียลตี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 ป๊อปแปะป๊อปแปะแต่ย้อนนี่กูไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกลับแหละ อ้าวยีน่ามาน่าจะยังได้อยู่ได้อยู่จริงด้วย อ้าววันนี้แม่สาวน้อยมาทำอะไรที่นี่คนเดียวฟิกเกอร์เหรอฟิกตามนี่แน่ป๊อปแปะตีตีตี แล้วก็ตามมานิดนึง แล้วก็ยังจะตามต่อ วิญญาณตามติดบอกเลย แต่เขาก็ตามเราอ่ะอือหือยังจุกได้อยู่คุยกับ carry ใช่ไหมก่อนนะ ใครไม่ทำอะไรตรงนั้นวะ ไม่ถึงแฮะอ๋อเออฉันน่าจะตุยแอก มันจะมีช็อตไหนที่ใช้เกาะน้ำแข็งสวยๆไหมเนี่ยแต่ตัวหนาๆนั้นลิงเมอร์กันซีซีด้วย มันปิดปุ่มปลอบใจตรงไหนวะกดแข็งไม่ได้ น่าหงุดหงิดชะมัด และฉันก็ได้รู้ว่าฝั่งเรามีโอเมนเกือบจะ17นาทีเพิ่งจะรู้ เมื่อกี้ไวโอแม่งติดตรงแง่งใช่ไหมเอาซับมันก็ได้วะนี่เนี่ย วีล่าคนนี้หลุดไหมฉันรู้สึกว่าหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว เดินแปลกๆอะเราย้อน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 จ๋าเพื่อนเข้าหน่อยเพื่อนเข้าหน่อยโอ๊ย อย่าบอกนะว่ายอนมันรอดอะใช่ยอนมันรอดจริงด้วย เฮ้ยมันไม่รอดว่ะโอเมนแผงฤทธิ์ว่ะมาแผงฤทธิ์ตอน17นาทีเพิ่งรู้ว่ามี กูไม่ไหวแล้วเว้ย เขาไปแจกแม่งเลยกูเหนื่อยแล้ว มันเหนื่อยอะ นี่มันโหมดธรรมดานะ มา มา มาทุบกูเลย ทุบกูเลย ทุบเสร็จยัง ทุบเสร็จยัง ทุบเสร็จแล้วใช่ไหม ทุบเสร็จแล้วใช่ไหม ขอทุบคืนนะ มา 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 โบ๊ะบะ นี่แน่ ก็ไม่ค่อยแค้นเท่าไหร่อะนะ แล้วอันนี้ก็ตัวเผือกเรื่องไฟหลายไฟแล้วแก มานี่ เอื้อ หมั่นไส้ ตีมัน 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 โอ้ย วีล่า เธอเพิ่งจะมาแผงฤทธิ์ตอนเนี้ยนะ เอ๊ะ ถ้าไม่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะตอนไหนแล้ว มา แช่โดนสองสยองขวัญ ยกสองสยองขวัญ แล้วหวัดดีจ้าวีล่าจ๋า ไม่ต้อง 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 ฟิกเหรอ กูก็มีฟิก มา หยาน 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 เก็บตรงนู้น เก็บตรงนู้น วีล่าเม็ดป๊อแปะฉันไป ยอน ยอน ลูดซอย เอ็กคาลิเบอร์ นั่นแหละ ทำดีก็ทำได้ สงสัยเกมที่แล้วมันไม่ตึงพอใช่ไหมนะแม่ง เอาซะตึงเปี้ยคิดว่าอยู่ในแรง แต่น่าจะจบไปแล้วแหละ แล้วก็ช่างหัวแม่ง มีมิเลดี้ด้วยนี่ จบได้ อ้าว ฝั่งนู้นกดยอมแพ้ทำไมวะ เหนื่อยก็เหนื่อยยังจะไม่ให้แอคก่อนจบอีกใจร้ายว่ะ ได้เอ็มแฮะ เอาเป็นว่าจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ละกัน ก็จากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า